ชึดชึดชึด โอ้โห สวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า นมัสเต ครับผมวันนี้โอ้ยกลุ่นไอของอินเดียมาเลยทีเดียวนะครับ ก็มาพบกับอาหารอินเดียที่เมืองขอนแก่น โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเด้อเนี่ย ผมมาเจอก็เลยแวบเข้ามาชิมดูนะครับ นี่เห็นบัตเตอร์นานนะครับ เป็นแผ่น แล้วก็มีจาปาตีนะครับ ปิ้งหอมเลยทีเดียวอ่ะแล้วก็ยังมีอาหารที่เป็นหลักนะครับ ก็คือปานีชิลีปานีชิลีเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อลือซ่าของอินเดีย นอกจากนั้นก็ยังมี ซับจีเคอรี่นะครับ โอ้ยดูวิธีการกินครับหิวมาจากไหนครับนี่ครับ อยากจะถาม โอ้ยนี่เอามือคุยคุยจาปาตีคุยครับปานีชิลีนะครับ โอ้ยแต่ภาษาอินเดียเขาจะบอกว่าठीक हैครับ ठीक हैก็คือโอ้ยดีดีดีหลาย अच्छा हैก็ดีหลายโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บประมาณเนี้ยนะครับอือหือเคี้ยวเคี้ยวเลย นี่คือวิธีการกินแบบเป็นวัฒนธรรมของอินเดียนะครับ ใช้มือนะใช้มือเปิบนะครับนี่เอาจาปาตีเคี้ยเคี้ยเคี้ยครับ อาหารอินเดียนะคุยใส่กันซะบัดนี้ครับยี่ๆแล้วป้อมเข้าไป โอ้ยนะครับนี่โอ้โห โอ้ยबहुत अच्छा हैเนี่ยครับอยากจะอุทานออกมาเป็นคำนี้เลยเพราะว่าอาหารอินเดียที่เมืองขอนแก่นนี่ก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้อร่อยมากอยู่ตรงถนนมิตรภาพนะครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาชิมกันนะครับ ครับใหญ่ๆเลยเฮ้ยคิดฮอดบ่าวเฒ่าเด้เนาะ <laughs> อันนี้เป็นอาหารอินเดียแบบดั้งเดิมนะครับแบบของแท้เลยนะ ต้นตำรับรสชาติก็ใช้ได้นะครับอ่ะโอ้ย อยากพามาซิมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ